ผ่านพ้นไปหนึ่งคืนนะครับ เมื่อคืนก็อุณหภูมิที่เขาคุยกันอยู่ประมาณ สิบสอง องศานะครับ เดินทางลงไปที่ตัวอำเภออมก๋อยอีกรอบนะครับ เพื่อที่จะไปโหลดเสบียงแล้วก็ หาที่พักใหม่คืนนี้นะครับ ก็ตั้งใจจะไปนอนกันที่ดอยแบแลแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มันเป็นโครงการพระราชดำรินะครับ ดอยแบแล
โอ้โห
ลงไปด้านล่างนะครับ มีรถ โฟร์วีแล้วก็มีโฟร์วีลจัดเต็มอีกคันหนึ่งเนี่ยอุสเกม
โอ้
ลงไกลๆเราเข้าป่านะครับ แล้วเจอทางที่ชันมากๆนะครับ เราให้ใส่เกียร์ four low นะครับ แล้วไม่ต้องปิด free lock แล้วเราก็ใส่เกียร์ปกติ ทีนี้รถจะไหลลงช้ามากเลยเนี่ยสังเกต เมื่อกี้ลงมาเร็วๆเร็วๆแต่เนี่ย เนี่ยครับ มันจะปลอดภัยกว่านะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ คนไหนที่รู้แล้วก็ปล่อยผ่านไปนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งสำหรับเกียร์ four four low นะครับ ที่มันทำประโยชน์ให้กับเจ้าของนะครับ บางคนบอกว่าให้ซื้อขับสี่โอ้ยไม่เอาผมไม่ซื้อหรอกรถขับสี่ไม่รู้เอาไปใช้ทำอะไรเนี่ยครับเนี่ยคือตัวอย่าง เห็นไหมครับรถจะช้าลงมาก engine brake จะดีกว่ารถขับสองทั่วไปนะครับ เฮ้ยเด็ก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 
ว่า เราเจอกลุ่มเป้าหมายใช่ไหม อ้าว
อ้าวเอาขนมไปกิน
เอาอ้วนเอาเอาอีกไหมอ่ะลูก มีอีกอ้วนหยิบข้างหลังให้หน่อยดิ
นี่ไงข้างหลังเรา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมานี่เร็วลูกมา ขอบคุณค่ะนี่อีกด้วยนี่ด้วยอ่ะอันนี้ครับ นี่ลูก
มีคนเขาฝากมาให้
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นิบ
บ๊ายบาย
ตอนนี้ เราเจอกลุ่มเป้าหมายแล้วนะครับ เราติดจุ๊บจุ๊บรุ่น Limited Edition มาฝากเด็กๆด้วย เรามาดูรอยยิ้มเด็กจะชอบจุ๊บจุ๊บของเราไหม แหมไป โอ้ทาง โคตรหักศอกเลย ฝากผู้สนับสนุนรายการด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ในเครือสมสมัย น้ำจิ้มสุกี้ ซอสผัดอเนกประสงค์ พริกแกง ปลาดุกแดดเดียว สนใจซื้อหาติดต่อได้ที่เพจสมสมัยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นจุดพักระหว่างทางนะครับ จอดพัก อ้าว
ปะ
อ่า อ่า นี่พี่สุขนะครับ ตอนแรกเขาจะกลับทางเดิม เกรงใจพี่สุขครับ
ความดันขึ้นมาก่อน ตอนมาความดันขึ้นสองร้อยยี่
อ่า นี่รถคุณเจมส์นะครับ อ่า นี่นี่พี่แดงนะครับ นี่เป็นจุดพักรถระหว่างทางนะครับ วิวก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นสะพานคู่รักนะครับ แลนด์มาร์คของอำเภออมก๋อยนะครับ คู่รักต้องมาถ่ายกันนะครับ สุขนำครับ ไปไป No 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 over there. เนี่ยครับ ก็เป็นทางเข้าสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงนะครับ พาที่ประทับนะครับ
อันนี้เป็นผับผา
ดอยแบแลแล้วครับดอยแบแล
เนี่ยเออเดี๋ยวคนมา
มามาเดี๋ยวถ่ายให้มา ก็ ตอนนี้นะครับเป็นเวลา หกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็น ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการพระราชดำริดอยแบแลนะครับหรือเรียกชื่อก็ เป็นเกษตรที่สูงดอยแบแลนะครับเป็นโครงการของ อ่าสมเด็จพระราชินี ขององค์เก่านะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เคยขึ้นมาบนนี้แล้วก็ ชาวบ้านปลูกฝิ่นปลูกอะไรทำไร่เลื่อนลอยเยอะ ก็มาสอนให้ชาวบ้านเนี่ย ทำเกษตรแบบยั่งยืนนะครับปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกแมคคาเดเมียปลูกอะไรอย่างเงี้ยครับปลูกชาข้างล่างมองลงไปน่าจะเห็นเป็นแปลงเกษตรทดลองนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดสูงสุดของดอยแบแลนะครับ สูง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ อากาศตอนนี้ ยี่สิบ องศาที่ข้อมือนะครับแต่ว่าวัดจากเทอร์โมมิเตอร์ สิบห้า องศานะครับ เมื่อสองวันที่แล้วมีคนบอกว่าเจ้าที่ก็บอกว่า อากาศลงถึงสององศานะครับที่นี่ส่วนมากจะเลขตัวเดียวนะครับแล้วก็ ถ้าเห็นตรงนู้นก็จะเป็น วิวเขาตรงนู้นอ่านลองดู ชายเขาฝั่งนู้นจะเป็นตัวอำเภออมก๋อยอยู่ข้างล่างนะครับ
อ่ะ
นะครับข้างล่างเป็นตัวอำเภออมก๋อยทิวเขาตรงนู้นนะครับ ทิวเขานู้นจะเป็นทิวเขาที่ถ้าข้ามไปก็จะเป็นตัวเชียงใหม่นะครับแม่ฮ่องสอน ที่นี่อากาศเย็นตลอดปีนะครับถ้าเห็นแนวร่องเขานะครับลมจะมาตลอดเลย ฉะนั้นถ้าจะมากางเต็นท์ที่นี่นะครับแนะนำว่าควรจะเป็นเต็นท์แบบนู้นนะครับ เอ็ม เอส อาร์ เต็นท์ที่ ไม่ต้านลมนะครับจะอุ่น
อ๋ออันนู้นใช่ไหม
แนะนำเลยเพราะว่าถ้าเป็นเต็นท์ธรรมดาทั่วไปหนาวครับลมมันเข้าเต็นท์ก็หนาว จุดที่นี่เย็นมากครับเย็นมากจริงๆอยากให้มากันนะครับมาเที่ยวนะครับ ต้องผิงไฟเลย ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ การเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวนี้ เส้นทางถูกพัฒนานะครับตรงช่วงไหนที่มันเป็นทางลูกรังที่ หน้าฝนมันเละเขาก็จะเทปูนเป็นพอดีล้อไว้ให้นะครับก็มาง่าย รถเก๋งมาได้ไหมไม่แนะนำนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกระบะขับสอง น่าจะมาได้หรือว่าถ้าจะเป็นพวก โฟร์ wheel drive แบบนี้มาได้แน่นอนนะครับ ส่วน รถเซิร์ฟเช่น ซี อาร์ วี หรือว่าพวก Ford Escape ก็มาได้ คิดว่าน่าจะมาได้อีกหน่อยนะถ้าตรงนี้เขาทำถนนดีนะโอ้โหคนน่าจะเยอะแต่นี่ปีใหม่แท้ๆเลยยังไม่มีคนเลยมีแต่พวกเราอยู่ วันนี้เราก็เดินทางโดยเจ้านี่นะครับ ไทเกอร์ หนึ่ง เค แซด นะครับ เกียร์ธรรมดา วางคานหน้า เจ็ดแปดนะครับ ใส่ยางตะขาบสามห้า ก็สเต็ปนี้ก็ไปไหนได้ทั่วประเทศแล้วนะครับ มีวินตัวหนึ่งก็พอแล้ว การตกแต่งก็ ไม่ได้ทำอะไรเยอะครับ ใช้ ท่องเที่ยวนะครับ ท่องเที่ยวเบาๆได้หนักได้นะครับ ตอนของเราก็ใช้นี่เลยครับ จะชอบใช้เต็นท์ตัวนี้นะครับ มันเป็นอ่า Instant Tent Coleman อ่า สี่ พี นะครับ เป็นออสเตรเลียเวอร์ชันนะครับ ถ้าเวลากลางที่หนาวๆลมแรงควรจะถือตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เต็นท์มันจะไม่โยนนะ อ่ะไปดูในเต็นท์กันมา มีอะไรบ้าง วางหัว เต็นท์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สามารถใช้ที่นอนแบบนี้ได้สองตัวนะ ฝั่งนี้จริงๆปกตินอนก็จะใช้เป็นที่นอนสองอัน ก็นอนได้ประมาณสามคนกำลังดี ห้องน้ำ ด้านบนพระพลาจะมีสองห้องแยกชายหญิงนะครับ เดี๋ยวพามาดู
นี่เป็นห้องน้ำที่เขาสร้างใหม่
เป็นห้องน้ำสร้างใหม่ตอนที่รับเสด็จนะครับ เป็นปูนเปลือยอย่างสวยเลยนี่
อืม
ชักโครกอย่างดีอ่า
เจ๋ง
แล้วก็ข้างล่างจะเป็นห้องน้ำอันเก่านะครับ ส่วนห้องผู้ชายมาดูนี่ครับ นี่อ่างล้างมือก็สวย ห้องผู้ชาย
เหมือนกัน
ก็ วาง layout คล้ายๆกันนะครับ ก็อันนี้เป็นโถฉี่
อืม
ฉะนั้นมาที่นี่ก็มั่นใจเรื่องของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำดี
เพราะวันนี้เดี๋ยวดึกๆก็มีสุกี้ไง
อืม
แต่ว่ามันกินกิน ถึงเชียร์ เราใช้ดีครับไทยไฟชั่น ก็ จริงๆถ้าจะให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ
แน่
เวลาไปแคมป์หรือว่า อ่าไปท่องเที่ยวนะครับ นี่เลย
แนวจะกินสักหน่อย
แล้วเราก็เอาอ่าน้ำนะครับ น้ำสต๊อก ต้มกับพวกรสดีก็ได้ใส่ผักใส่อะไรไปนะครับ เสร็จแล้วนี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเอ็งตักเอ็งตักหน่อยตักใส่นี่
ใช้ น้ำจิ้มสมสมัยนะครับ
มาตักให้
มามามาอ่ะ
แล้วก็เทหน่อยนึง
ทำง่ายๆนะครับ
เดี๋ยวเขากินเอง
โอ้โหเพลงชิลมากเลย
เนาะ
พอ พอตักแล้ว นี่อ่ะน้ำด้วย
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะพอละอ่ะ
เสร็จยัง อ่ะเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอานี่ นี่นะ ราดด้วยน้ำจิ้มสมสมัย
โอ้
โอ้ แค่นี้เอง
กินให้ดูหน่อย
อืม อืม อร่อย
โอเค